ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินอ่าวมะขามป้อมนะคะ เป็นตลาดที่เขาเปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายร้านพิซซ่าเวียดนามค่ะ บรรยากาศหลักล้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสวัสดีแม่ค้ากันนะคะ โอเคแม่ค้าสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ขายราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทเหรอคะ
ค่ะยี่สิบได้สองไส้จ้า
อ๋อ นี่นี่นี่เขามีอันนี้นะ มาเดี๋ยวเราเลือกก่อนดีกว่า นี่ทุกคน พิซซ่าเวียดนามแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ไส้กรอกสาหร่ายอะไรอย่างนี้นะ มีซอสเลือกได้อะเดี๋ยวเรา มาติ๊กกันเลย นี่ แม็กมารู้ที่เขาติ๊กเลย แผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่ต่างกันเยอะไหมจ๊ะ
เยอะจ้ะอันนี้จะแผ่นเล็กนะจ๊ะ
แง่แผ่นเล็ก
แผ่นเล็กจ้ะอันนี้จะแผ่นใหญ่
เอาแผ่นใหญ่เลยไหม เอาแผ่นใหญ่เนาะ เอาเป็น เอาหมดเลย หอมเจียว แฮมปูอัด
เขาใส่ได้กี่อย่าง
ใส่ได้ทุกไส้เลยจ้ะ
อืม
อ๋อ ชีสแล้วกัน
ชีสเพิ่มต่างหากค่ะชีสจะเพิ่มสิบหรือยี่สิบก็ได้จ้ะแล้วแต่
อ๋อ อ๋อ แล้วก็เอาเป็นซอสพริก ซอสมะเขือมายง ใส่ทุกอย่าง <laughs> เอาหมูหวานด้วยแล้วกันค่ะ นี่ เอาอย่างนี้เลย
ใส่ทุกอย่าง
อย่างนี้กี่บาทคะ
อย่างนี้ชีสเท่าไหร่คะ
ชีสสิบบาทก็ได้ค่ะ
ชีสสิบหรือยี่สิบบาทเป็นแปดสิบจ้ะ
ค่ะ อ่า เริ่มต้นเขาก็ตอกไข่ก่อนนะทุกคน นี่ค่ะ อ๋อ ใส่สองฟองเลย
มันประมาณลูกหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งอะจ้ะ
อ๋อ ลูกนึงไก่ครึ่งนึง
มันแผ่นใหญ่จ้ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ขายวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่เขาเปลี่ยนหรือยังไงก็ยังไม่ทราบเลย
อ่า อ๋อ แต่ต้องติดตามเพจถนนคนเดิน มี มีเพจไหมคะ ถนนคนเดิน
มีมีจ้ะ
มีนะ อ่า นี่ ใส่แฮมจ้ะทุกคน อ่า แฮม ต่อไป ปูอัด อ่า ใส่จ้า
อุ้ย
อืม
อะไรไหมเนี่ย
อะไรคะ
ไม่แรงวันนี้
อ่า <laughs>
ก็
ต่อไปอะไรจ้า
ไม่เอาไส้กรอก
อืม นี่ อันนี้เป็นหมูหวาน ใช่ปะ หมูหวาน อ่า หมูหวานนะคะ หอม
หอมเจียว
หอมเจียวเนี่ยโมชอบหอมเจียวนะคะ จะอร่อยมากนะคะ เขาก็เลือกเครื่องใส่ถ้วยไว้ก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่ ถ้ายังไม่เพิ่มไม่เยอะพอเขาก็จะใส่เพิ่มให้ <laughs> อ่ะนี่ค่ะ เอาให้เต็มถ้วยไปเลยนะคะทุกคน อ่า นี่อันนี้เป็นแผ่นแผ่นแป้งอะไรจ๊ะเนี่ย
หนูหยิบได้ไหมอ่ะป้าแจ๊ดไปนี่ขายหนูหน่อย
อันนี้แผ่นแป้งอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นที่ว่าเขาทำสลัดโลอะจ้ะ
อ๋อ แป้ง อ่า นี่ค่ะ บรรยากาศดีเนาะ ใส่ไข่นะคะทุกคน นี่ คือให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ แผ่นอันนี้สุกไวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม นี่ใส่กันแบบล้นๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็ เกลี่ยให้ทั่วแป้งนะคะ ทั่วแผ่นแป้งนะคะ
ป้าแจ๊ด
นี่
ป้าแจ๊ดดูแมลงวันให้หนูหน่อยปิดให้สนิทเลยป้าแจ๊ด
อันนี้แบบบนบนเตานะคะ นี่เตาถ่าน เขาทำแบบบนเตาถ่านนะทุกคน นี่ค่ะ ร้านน่ารักน่ารักนะคะ อ่ะ ต่อไปเขาก็จะทำการเหมือนเห็นชีสนะคะทุกคน อันนี้เป็นชีสนะ เขาก็ใส่ชีสค่ะ ใส่รองลงมานะคะ นี่ ต่อไปก็ใส่เทไปเลยจ้าส่วนผสมนะคะ นี่
อันนี้ใส่ซอสอะไรคะ
ใส่ทุกอันเลยค่ะ เนี่ยเขาก็จะเทซอสนะทุกคน เริ่มจากซอสมะเขือค่ะแล้วต่อด้วยมายองค่ะ แม่ค้าเอามายองเยอะนิดนึงนะจ๊ะ นี่ แม่ค้าสาดลงไปให้เลยค่ะ ต่อไป นี่ค่ะ ซอสพริกนะคะ <laughs> หอมมากหอม นะคะ นี่ อ่ะ แม่ค้าหันมายิ้มหน่อยได้ไหมคะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมาที่ถนนคนเดินอ่าวมะขามป้อมนะคะ ก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายย้ายที่เนาะแต่ใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามข่าวสารที่เพจได้เลยนะคะ นี่ อืม อ๋อเขาจะทำสะพานใหม่ค่ะแม่ นี่นะคะ
แม่
อ่า
มัน
ร้านแม่ก็ขายเป็นเฉาก๊วยเป็นน้ำมะพร้าวน้ำเฉาก๊วยนะคะ อ่า นี่ เสร็จแล้วเหรอ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็จะมีที่ตัดนะเขามีที่ตัดให้นะทุกคนจะได้ทานง่ายๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ ว้าว เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะตัดแล้วเหมือนพิซซ่าเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ พิซซ่าเวียดนามค่ะน่าทานมากนะคะ อร่อยนะคะแม่บอกอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ
อันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะไปลองนะ
จะลุ้นมาก จะลุ้นกับการ
อ่ะ
อืม
โอ้ สุดยอดค่ะสุดยอด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน ได้เรียบร้อยค่ะนี่ น่ากินไหม ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะคะทุกคน
หรือว่า
อืม
ไม่ใส่ทุกอย่างเนาะมายองเนสก็ได้ใส่ไหม
อืม
ซอสมะเขือเทศ
เขาก็เลือกกันอยู่นะคะ
มายองเนส
ลูกค้าเขาก็มาถึงเขาก็จะติ๊กติ๊กนะว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค้าก็จะจัด อ๋อแอบเห็นแบบนี้ไงแผ่นเล็กถ้วยเล็กแผ่นใหญ่ถ้วยใหญ่นะคะทุกคน
เดี๋ยวจะเวลารีบๆกลัวแบบมือหนัก
อ๋อ
เดี๋ยวจะ
<laughs>
เยอะไป
นี่ค่ะเริ่มจากอ่าหยิบแผ่นแป้งแผ่นเล็กมานะคะแล้วก็ทำการ อ่าใส่ลงไปค่ะทุกคน ตามด้วยไข่ค่ะเหมือนเดิม แค่ใส่ไข่ก็หนักแล้วอะ <laughs> มือหนักอะ นี่ค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันแดง
ฮะใส่อีกเหรอโอ้โห
ใช่ เพราะว่ามันทำให้แป้งกรอบจ้ะ
อืมค่ะ นี่นี่ชีสค่ะทุกคนนี่ ชีสนะ
อันนี้เขาจะยี่สิบบาท
อ่าชีสยี่สิบบาทก็จะได้เยอะนิดนึง
ใช่จ้ะ
ก็จะเยิ้มเยิ้มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่ค่ะ อืม โอ้โห ค่ะ อืม ให้หนักมากเลยแม่ <laughs>
คืออันนี้คือมีถ้วยนะ ถ้าปกตินี่
อืม
คือตอนแรกๆอะตอนทำแรกๆไม่มีแบบ
อืม ตอนแรกๆไม่มีถ้วยจัดหนักเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> ต้องปรับแบบว่าให้เราได้กำไรอยู่ได้เนาะ มีเพิ่มชีสมีอะไรนะคะ ขายอยู่ที่เดียวใช่ไหมจ๊ะที่นี้ใช่ปะ อืม
หยิบเลยหนู หนูเปิดเดี๋ยว แต่
อิงกินยัง กินนี้ยังพิซซ่าเวียดนาม
กินบ่อยหรือเปล่า
กินบ่อยหรือเปล่าเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย เซลไหมคะอิงนะคะ <laughs> อ่า ดูกันค่ะทุกคนค่ะ นี่อ่ะไปค่ะ นี่ แผ่นเล็กก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะทุกคนแน่นๆเลย ฟังเสียงแบบกรอบมากอ่ะ
มันต้องกินร้อนๆอร่อย
อืมค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบไปทานเลย
แล้วก็
มากินอีกอ่ะ
<chuckles>
ที่แบบที่ให้ลุ้นก็คือเวลา
เวลาใส่นี่แหละใช่ไหม
ลุ้นมาแล้วธรรมดาจะเป็นจานแบบเป็นแบบนี้กระดาษอย่างเงี้ยจ้ะแต่อันนี้มันจะใส่ยาก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋ออืม
ใช่มันหมดต้องซื้อแบบ
สู้ๆนะ <laughs> สู้ๆนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลๆอ่ะ
ลุ้น
ไม่ให้แม่ค้ากดดันนะคะ อ่า
หน้ามันจะคว่ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้อยู่ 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 ทางร้านมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
เห็นเป็นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะมีถั่ว เออ เป็นผัก
มีแครอทมีถั่วมีถั่วลันเตา
เออ นี่นะคะ
แฮม
ไปเรื่อยๆค่ะ กำลัง smooth นี่นะคะ ไข่จ้าทุกคน ไข่นี่เบอร์ไม่เล็กนะ
ปกตินี้ถ้า ที่นี่เขาไม่ค่อยขายเบอร์เบอร์เบอร์ศูนย์อ่ะมันยากแต่หนูต้องไปสามย่านสำหรับ
พริกเผา อ๋อ
สำหรับแผ่นใหญ่นะคะใช้เบอร์ศูนย์
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่มีเบอร์ศูนย์หนูใช้เบอร์สองหนูต้องเลยใช้ฟองหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งอะจ้ะ
อืม อ๋อค่ะ
ฟองครึ่ง
นี่
ชีสสิบบาท
ชีสสิบบาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูเขาใส่ชีสกันนะทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันเล็กที่ว่าชีสเพิ่มยี่สิบใช่ไหมคะ
อ่า ได้แล้วค่ะ
เป็น
อืม อุ้ยเรือ เรือข้ามฟากออกแล้ว นู่นทุกคน นู่นค่ะ เรือออก ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะทุกคน โมจะอุ้ยอ้ายหน่อยนะ แบบ ชอบดูอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบแปลกตา โอ้โห อันนี้แบบ มีสาลงสาหร่ายด้วยอะ มันจะดูสวยอะเนี่ยทุกคน เนี่ยค่ะ อืม นี่ค่ะ เขาใส่ซอสนะคะ อืม ซอสพริกค่ะ อ่า คนก็มาเดินเรื่อยๆนะ ตลาดนี้ ถนนคนเดินอันนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน อืม
อีกแล้ว
<chuckles> สู้ๆค่ะ เดี๋ยวทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ปกติมันจะไม่ใช่แบบจานแบบเนี้ยจ้ะ
อ๋อ ปกติจะเป็นจานนู้นนะ
ใช่จ้ะมันจะพอดีจ้ะอันนี้มัน
อ๋อมันหมดเหรอ
ใช่จ้ะ
อืม ค่ะค่ะ สู้ๆนะ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะทุกคน ผู้คนเดินไปมานะคะทุกคน เดินเลือกซื้อแล้วก็เดิน แค่เดินเล่นก็แบบว่าบรรยากาศดีแล้วนะคะเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ พิซซ่าเวียดนาม เขาบอกให้กินร้อนๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้ว แต่มันก็ยังอุ่นๆอยู่นะ นี่ค่ะ ต้องขอโทษแม่ค้าด้วยนะคะ มัวแต่ถ่ายคลิป นี่ กินเลย อืม อื้อหือ ฉ่ำมาก ทานช้อนก็ได้นะทุกคน อืม อื้อหือ นี่ค่ะ คือเครื่องมันแน่นมากทุกคน ถ้าทานแล้วร้อนน่าจะอร่อยกว่านี้นะ โมขอพับเลยเพราะว่ากินคำนึงเลย นี่ค่ะ อืม อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม อืม เครื่องแน่นมาก คุ้มอ่ะทุกคน อืม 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 ถ้ากินเร็วกว่านี้นะมันจะไม่ติดนะทุกคน
จะกินเร็วอ่ะไม่ติดเลยเนี่ย
<laughs> ถ้ากินเร็วจะไม่ติดเลยใช่ไหมคะแม่
กรอบอร่อย
นี่ อืม อืม ไม่กินแล้วชิมไม่ชิมแล้วกินเลย อืม อืม อืม